ครับ สวัสดีครับ รอบนี้เนี่ยผมจะให้ดูสิ่งที่น่าสนใจอันหนึ่งนะครับสำหรับเก็บผ้าตามตำรานะครับดูที่ว่าองค์นี้เนี่ยตามตำราไหมผมให้ดูนะครับ นี่แตกด้วยนะครับ ลองดูพระองค์นี้ดูนะครับ เป็นไงครับ มวลสารมีไหมนะครับ อ่า พระนะครับ มวลสารหลักๆเนี่ยเราอาจจะไม่เจอนะครับ เจอก้อนนี้ คือเศษพระกำแพงเนี่ย ผมก็ยังไม่เห็นนะครับ แล้วก็ถูกปกคลุมด้วยอะไรครับ ผงต่างๆนะครับ นะครับ ละอองนี่อาจจะเรียกว่าทรายเงินทรายทองหรือเปล่าก็ตอบไม่ได้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่นะ อันนี้ นี่ อันนี้สำหรับท่านที่บอกว่า เอ๊ะ เราดูพระเนี่ยเราดูสวยนะครับ แล้วดู นะครับ หนึ่ง เราหามวลสารหลักๆไม่เจอนะฮะ หามวลสารหลักๆไม่เจอ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ ว่าจะใช่หรือเปล่านะครับ นะครับ เนี่ย แต่ถามว่ามี มี มีผงทองไหมก็มีอยู่นะครับ มีอยู่ อ่า มีอยู่นะครับ อาจจะเป็นทองคำเปลวนะครับ ดูเนี่ยต้องทดสอบเยอะนะครับ จากนั้นครับ เดี๋ยวเรามาดูนี่ครับ อ่า ผม หยดตัวทดสอบแคลไซต์ครับ ดูซิ เป็นไงบ้าง นี่ใส่ไปปุ๊บกระจายเลยนะครับ ไม่มีการเกาะกลุ่มก้อนนะครับ เห็นไหมครับ ว่าน้ำที่หยดไปเนี่ยกระจายเลยนะครับ แปลว่าไม่มีปฏิกิริยานะครับ อ่า คราวนี้ พอเอาแม่เหล็กมาดูดครับ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ สักครู่นะฮะ เดี๋ยวผมดูดตรงนี้เลย พระเพลินแตกนี่ พระแตกครับ ดูดได้เลยครับ เห็นไหมติดมาเลยนะครับ ได้ด้วย ถามว่าทำไมถึงได้ครับ ให้ดูเลยครับ นี่ มีใส่เสริมใยเหล็กนะครับ ใส่ลวดเข้าไปนะครับ ดูโชว์ตรงนี้นะครับ องค์นี้นะครับ ชัดเจนนะครับ นี่ เห็นไหมครับ มีลวดอยู่ข้างใน ก็เลยทำให้แม่เหล็กสามารถดูดได้ นี่ต้องระมัดระวังนะครับ เราต้อง ต้องพยายามดูนะครับ อ่า คราวนี้เมื่อกี้ผมยังไม่ได้ดูครับ เออ มันต้องดู แต่ว่าถ้าได้ดูของจริงนะครับ เราจะรู้เลยว่าพระเนี่ยนะครับ คือดู ดูสภาพมันต้องดูองค์รวมด้วยนะครับ อันนี้คนที่เขาดูบ่อยๆชำนาญเนี่ยนะครับ เราก็ต้องนับถือเขานะ เขาก็สามารถดูความเก่าได้แหละ เราก็ต้องดูครับ แต่บางทีความเก่ามันก็ดูยาก พระที่เก็บมาดีก็ดูใหม่ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูมวลสาร ต้องมาดูองค์ประกอบอีก ดูพิมพ์อีกนะครับ แต่องค์เนี้ยจะดูตั้งแต่ข้างนอกก็จะดูเรียบๆแล้วครับ เนี่ยทุกอย่างเรียบดูใหม่นะครับ จะเป็นเนี่ยนี่มาด้วยกันนะฮะ เหมือนกันเป๊ะนะครับ มาด้วยกัน เป็นกลุ่มเดียวกันนะฮะ นะครับ มาด้วยกัน เป็นมีลวดอยู่ข้างในก็ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะเนี่ยแม่เหล็กนะครับ เป็นคำตอบสุดท้ายนะครับ แต่สิ่งที่เราจะเห็นก็คือนะครับ แน่นอนละหินสีกลุ่มตระกูลหยกเราก็ไม่เจอแล้วนะครับ อ่า ก้อนเทาๆมีนะครับ ละอองต่างๆก็มีนะครับ มันก็ทำพอได้นะครับ แต่ว่าพอผมมาลองดูตัวแคลไซต์นะ นี่ไม่ได้ไม่อยู่เลยนะครับเนี่ย นะครับ กระจายเลยนะครับนะครับ อย่างน้อยสุดเนี่ยองค์ประกอบเหล่านี้เนี่ยช่วยได้นะครับ แต่ว่าขอให้ดูตั้งแต่มวลสารเนี่ยแรกก็ดูสภาพนะครับ ของพระนะครับ นะครับ นี่ข้างๆนะ แต่ถามว่าพระที่เป็นแบบลักษณะเคาะบล็อกเนี่ยไม่มีรอยตัดเลยเนี่ยก็มี นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูองค์ประกอบโดยรวมครับ ดูพิมพ์ ก็ประมาณนึงคือต้องใช้องค์ประกอบหลายอย่างนะครับ แล้วก็ดูมวลสารพระด้วยนะครับ นี่เราก็จะเห็นเลยว่า นี่สีนะครับ ไม่ใช่เม็ดนะ นี่เป็นสีนะครับ ไม่ได้มีมวลสารอะไรเลยนะครับ ก็ต้อง ระมัดระวังนะครับ อย่าพึ่งแต่แม่เหล็กอย่างเดียวนะครับ ต้องดูองค์ประกอบโดยรวมทั้งหมดนะครับ เพราะว่าดูดได้ดีด้วยนะครับ แต่ว่าพระหลายองค์ที่ผมมีนะ ไม่ใช่ว่าดูดได้ติดแบบนี้นะครับ ต้องพยายามแล้วพยายามอีกนะครับ ในการที่จะให้ ให้ดูดได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นองค์นี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวเลือกมาอ่ะนี่ก็ได้ นะครับ องค์นี้เนี่ย นะครับ นี่ มวลสารมาเต็มนะ เนื้อเป็นอะไรครับ เนื้อเป็นลักษณะอ่ามีหยดอยู่ด้วยนะครับ เนื้อนี่อันนี้เป็นลักษณะเนื้อของข้าวนะข้าวสุกกล้วยเนี่ยอยู่เยอะนะครับ ก็เลยดูหนึบนุ่มนะครับ การยุบย่นไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว เป็นโดยเนื้อ เนื้อนี้ก็เป็นนะครับ เราก็ถือว่าดูแลสบายใจนะครับ มีองค์ประกอบนะครับ นี่หยกเขียวเต็มเลยครับ เห็นไหมฮะ เนื้อมีความหนึบนุ่มนะครับ แล้วก็ เห็นไหมครับ อย่างเงี้ยเราก็คือดูเนี่ยมันมีในหนังสือมีในอะไรมีมวลสารอธิบายนะครับ มันก็เจอเยอะเลยเห็นไหมเจอเรื่อยๆนะครับ เราก็ให้ความรู้สึกเออสบายใจนะครับ ในการที่เราจะเก็บถึงบอกว่าเก็บพระตามตำรานะครับ แท้หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าดูแล้วมีความสบายใจนะครับ ออกไปรอบนี้ไม่รู้ว่าจะมีใครทำใส่มาหรือเปล่านะครับ แต่ระหว่างที่ดูเนี่ยก็ยังมีเวลานะครับ เห็นไหม นะครับ แล้วเนื้อหาเป็นไงครับ อย่างองค์นี้เนี่ยเราส่องดูเนี่ยเราจะเห็นเนื้อเนี่ยจะเป็นหินอ่อนแล้วนี่อีกองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้นี่เป็น ไม่ใช่องค์ที่เคยโชว์แล้วนะครับ องค์นี้นี่เป็น เชียงแสนสิงสามนะครับ คือมีสังคตินะครับ ยาวลงมาถึงเอวเลยนะฮะ ถึงท้องนะครับ ไม่รู้ว่าดูชัดหรือเปล่านะครับ นี่นี่ ถ้าดูคือเพลินเนื่องจากว่าเนื้อเนี่ย เนื้อเขาใสมันนะครับ เนื้อท่านนะฮะ แต่ถ้าเกิดได้ดูได้ดูกับตาเนี่ยจะเห็นแล้วเป็นเป็นสังคติพาดประมาณนี้นะครับ นะครับ ชัดไหมไม่รู้เห็นไม่รู้ว่าจะเห็นชัดหรือเปล่านะครับ คือเนื้อเนี่ยเนื้อเนื้อใสนะครับก็เป็นสังคติพาดนะครับ อ่ะคราวนี้เอามาดูครับ ผมลองมาดูส่วนของแคลไซต์สินะครับ นี่ มาละนะครับ เข้าไปดูใกล้ๆลดแสงลงนะครับ ดูแบบสบายๆครับ ไม่รีบเร่งนะครับเพลินๆนะครับ อ่าเห็นไหมครับ องค์เกาะกลุ่มผิดกับองค์เมื่อกี้เลยใช่ไหมครับนะครับ แล้วก็มี นะครับปฏิกิริยาของคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ที่ทำปฏิกิริยาเนี่ยขึ้นมานะครับ ค่อนข้างนิ่งนะครับ อันนี้เนี่ยก็ขอลองหลาย ๆ หลาย ๆ องค์แล้วกันนะครับ เนื่องจากเราทดลองมาแล้วเนี่ย นะครับ ก็ องค์ที่มีมวลสารครบแล้วกันนะครับ จะมีลักษณะที่เป็นแนวนี้ใช้คำนี้แล้วนะฮะ องค์ที่มวลสารมีไม่ครบลักษณะ เป็นพระใหม่เนี่ยนะครับ ก็จะไม่ได้ อันนี้ก็คือทำไปทดลองไปก็เก็บได้แบบนี้นะครับ ก็ให้เป็นความรู้ คราวนี้พอมาดูเรื่องของแม่เหล็กนะครับ มาดูเรื่องของแม่เหล็ก อ่าแร่เหล็ก เออเมื่อกี้ผม อาจจะยังดูมวลสารไม่ครบทั้งองค์นะแป๊บนึงนะ นี่นะครับ นี่ทองนะฮะ นี่ทองนะครับ นะครับ อ่า นะครับ เห็นอยู่นะครับ นี่ นี่ก็ทองนะครับ แต่เป็นละอองเล็กมากนะครับ นี่เราขนาดขยายเยอะแล้วใช้จอใหญ่นะครับ เราก็ยังเห็นแค่นี้เองนะครับ นี่ทองครับ นะครับ กล้อง หกสิบ เอ็กซ์ ผมอาจจะไม่สามารถมองเห็นด้วยนะครับ อาจจะไม่เห็นเลยแหละนะครับ เราก็ต้องหาละอองต่างๆนะครับ ดูความครบนะครับ นะครับ พระ เนื้อพระกำแพงก็มีนี่มีซ่อนอยู่ในเนื้อด้วยนะครับ นี่เป็นก้อนแล้วก็ลึกลงไปข้างในนะครับ ก็ดูนะครับ อ่ะ คราวนี้ เรามาดูเรื่องของ ดูซิว่าแม่เหล็กจะเป็นยังไงนะครับ ลองเราก็ลองหลายแบบครับ ดูพระแล้วเราก็ ดูให้ครบนะครับ อย่างน้อยที่สุดคืออะไรครับ เก็บตามตำราตามข้อมูลก็มีความสบายใจนะครับ นะครับ อ๋อนี่เห็นละ อ่ามองจากตรงนี้แล้วกันนะครับ ดูจากในจอแล้วกันนะครับ ผมก็จะแม่เหล็กมานะครับ ก็เห็นไหมครับ เอียงมาเลยหานะครับ แต่ถ้าเป็นแม่เหล็กทั่วไปดูดได้ไหมครับ บอกกันเลยว่าไม่รู้สึกนะครับ เพราะนี่ยังแค่เบาๆ แค่มาแค่เบาๆเองนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ ไม่ได้แรงนะครับ ถ้าผมถ้าผมวางอยู่นะครับ ตรงนี้นะแล้วผมดูดนะไม่ขึ้นนะครับ ตรงนี้ มีหลายคนถามว่า พูดอีกครั้งนึงว่าเอ้ยทำไมอันนี้ดูเหมือนของเฮียกุย เพราะตอนที่ไปออกคลิปเฮียกุยก็แกก็ให้มานะครับที่ระลึก แต่ถามว่าจะใช้แม่เหล็กอื่นได้ไหมก็ได้นะครับ ลองดูครับ อันนี้แม่เหล็กที่มีแรงดึงดูดเกิน เจ็ดสิบ กิโลนะครับ ก็ได้ครับ นะครับ นี่นี่นะครับ เกิน เจ็ดสิบ กิโลเนี่ยใช้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้ก็มีแรงดูดเกิน เจ็ดสิบ กิโล แต่ว่าข้อดีต่างกันนะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ย มันรวมจุดนะครับ รวมศูนย์ อันนี้ก็กระจาย แต่ก็แรงครับ แล้วแต่ท่านเลือกใช้นะครับ เพื่อนผมเห็นนี้ได้มานะครับ ต้องขอบคุณแล้วก็สวยดีก็มาใช้ นะครับ เราก็ ใช้ทุกมุมครับ ทำทุกอย่างนะครับ นะฮะ ฉันไม่ได้ดูดง่ายๆนะครับ อย่างนี้องค์นี้เมื่อกี้ที่เราบอกว่ามีลวดอยู่ข้างในครับเนี่ย พระที่มีลวดนะฮะ โอ้โห ก็มาเลย คือมาแรงนี่ต้องพิจารณานี่นะครับ ถ้ามวลสาร ถ้ามวลสารพระเนี่ยไม่ได้เยอะนะครับ อันตรายนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ ถือว่านะครับได้ อธิบายและเปรียบเทียบพระให้ดูนะครับ เผื่อจะเป็นแนวทางให้กับสมาชิกที่เข้ามาดูนะครับ ได้ร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันแล้วกันครับ เพื่อเราเก็บพระตามตำราแล้วนะครับ เราก็จะเก็บพระได้อย่างเรียกว่าสบายใจแล้วกันนะครับ ถามว่าจะมีมูลค่าทางราคาไหมเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปเน้นตรงนั้นนะครับ แต่ว่ามูลค่าทางจิตใจเนี่ยผมถือว่าผมมีละ เรา บูชาท่านนะครับ แล้วก็สวดมนต์และประพฤติทำความดีนะครับ ให้พิมพ์พระนะครับ ที่เราได้พกติดตัวไว้เนี่ยเป็น พุทธานุสตินะครับ เป็นพุทธานุสติ ในการระลึกและทำความดีนะครับ ไม่ทำความชั่วนะครับ หรือสิ่งที่ทำไปนะครับ ก็ทำไปด้วย จิตใจที่ บริสุทธิ์นะครับ ไม่ทำความชั่วทำความดีทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์นะครับ ก็ตามโอวาทปาติโมกข์นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ